สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกๆคนนะคะ มาทำความรู้จักกับข้าวหมาก ซึ่งถ้าหากคุณรู้ว่าข้าวหมากมีประโยชน์มากแค่ไหน รับรองเลยค่ะว่ามีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ข้าวหมากนั้นมีประโยชน์หลากหลายนะคะ มีทั้งโปรไบโอติกที่ช่วยในการทำงานของลำไส้ แถมมีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้อีกด้วย ข้าวหมากยังช่วยดูดซึมแร่ธาตุเหล็กนะคะ จึงช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ข้าวหมากยังช่วยในเรื่องของการต้านมะเร็ง ต้านโรคหัวใจ ต้านความดันโลหิต แก้ปัญหาวัยทอง ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยให้ผิวพรรณเราเนี่ยผิวพรรณดีเปล่งปลั่งลดฝ้าได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งข้าวหมากถ้าหากเรารับประทานเพื่อความสดชื่นแล้วนะคะ ยังสามารถนะคะบำบัดอาการของโรคต่างๆได้ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย บำรุงธาตุและต้านโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้อีกด้วยนะคะ ไม่นานนี้เองนะคะ มีการค้นพบว่านะคะ ข้าวหมากมีสรรพคุณช่วยบำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง แก้ปัญหาสิวฝ้าได้อีกด้วยนะคะ เห็นอย่างนี้แล้วใครๆที่ได้กินแล้วจะได้ทั้งผิวสวย แก่ช้า ลดอ้วน สุขภาพดีแน่นอนจ้า มาฟัง 7 ข้อดีๆของการทานข้าวหมากกันนะคะ 1 นะคะ ข้าวหมากจัดเป็นอาหารไบโปรโอติกที่ทำให้ใครหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆนะคะ หันมาให้ความสนใจกับอาหารชนิดนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายไม่ดี การกินข้าวหมากจะช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดี ปรับเข้าสู่โหมดสมดุลของระบบขับถ่ายได้อีกด้วยนะคะ 2. การทานข้าวหมากนั้นช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหาร การป้องกันการสัมผัสระหว่างเชื้อโรคกับผนังลำไส้นะคะ 3. ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน การช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดและช่วยลดความดันโลหิต รวมถึงลดอาการท้องเสียได้อีกด้วยนะคะ 4 นะคะ สาวๆที่ชอบกินข้าวหมาก จะทำให้หุ่นดี ผิวพรรณสวยงาม มีน้ำมีนวล มีเลือดฝาดอีกด้วยนะคะ 5. การกินข้าวหมากหลังอาหารมื้อหลัก ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้อีกด้วยนะคะ 6 นะคะ ข้าวหมากประกอบไปด้วยสารอาหารกลุ่มวิตามิน B นะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงประสาท ทำให้คนที่นะคะ มีทำให้ระบบความจำดีขึ้น ลดอาการความจำเสื่อมได้นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรการทานข้าวหมากนั้นนะคะ ควรมีข้อระวังในการรับประทาน หากทานเป็นยาก็ถือว่านะคะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้ากินไม่เป็นยาหรือเยอะเกินไปก็อาจจะเป็นโทษได้นั่นเองค่ะ เราไม่ควรที่จะกินเยอะจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการมึนเมาและท้องเสียได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าอาหารดีมีประโยชน์นั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ราคาถูกแถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออาหารราคาแพงๆ แต่ได้คุณประโยชน์เท่ากันอีกด้วยนะคะ กินข้าวหมากช่วยให้สวยใสไร้สิวขับถ่ายดีต้านโรคได้ ขอบคุณที่แวะมารับชมและกดติดตามนะคะ